มาเลยครับไซส์ ไซส์โลครับ ขึ้นมาประมาณเที่ยงคืน โอเคครับ
เอ้าปล่อยไปได้ไง เออแต่ผมยังโดนกินเลย
มาแล้วครับไซส์ใหญ่ที่ปากแพรก
ไปแล้ว นั่นแหละโอเค ไปทางนู้นแหละน้อง เห็นไหมเอ็นไปทางนู้นแหละ โลดบ่ โลดเอาเลยบ่ เออโอเค
โมมีไฟวะครับอันคนตัก
ขึ้นไปทางนู้นนะ
ปากกายแล้ว
ไปเลยพี่
ตัวใหญ่มากครับอัดยากเลย
เอาลงไปว่ามีไฟวะ
นั่นอะไรยังว่าเนี่ย เออออกลบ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  ลบก่อน เออโดนปลาเด้อปะ อย่าจับเอ็นจากสั้นนะอย่าดึงเอ็นเด้อ
ตักมั่วเลย <laughs> ได้เสือ
เห็นอยู่บ่ อ๋
เออปลานิล
อ
อันนี้กูรุ่น
ไซส์ใหญ่เลยครับ
thank you thank you ขอบคุณครับ
ยังล่ะ ไว้
หนักบ่ เออเนี่ย
มาตีได้ไหมนะ
นี่คือปลาหน้านานะครับ
เพิ่งโยนไปนั่นน่ะ
มีแต่ไซส์สวยๆ ได้เยอะครับประมาณ ยี่สิบสามสิบโล เยอะมาก ไปเรื่อยๆครับกระชังยาวมากประมาณ หกเจ็ด เมตร ตรงนี้หงายท้องแล้ว สุดกระชังนะครับ
ลากเบ็ดตัวคันใหญ่ได้แสดงว่ามัน
ก็มาดูผลงานเมื่อคืนนะครับ เกือบแห้วนะครับ ก็เป็นผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับปลานิล ไซส์ฝ่ามือครับ ที่หนองปลาไหลนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวพอดีนะครับ ก็พอได้ต้มได้ย่างครับวันนี้ เมื่อคืนก็ปลาเข้าไม่ค่อยดีนะครับ น้าๆข้างๆก็บ่นอยู่ ส่วนหน้าน้าก็เต็มกระชังครับสองวันสองคืนนะ กระชังละสี่สิบโลห้าสิบโลครับ ยอดเลยนะครับหมายปากแพรก ถ้าใครจะมาก็มาได้นะครับที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับหมายปากแพรกนะครับ หรือจะขึ้นแพก็ ลองเสิร์ชหาดูในเน็ตด้วยได้นะครับ โอเคครับ
ปลาเขาแล้วหล่อโจ้แม่มา
นี่คือผลงานบนแพนะครับ
แต่เดี๋ยวมารอบหลังก็จะปล่อยไป
หมายปากแพรกหนองปลาไหล
เลยผมถ่ายไว้แล้ว
มีตัวสวยๆเลยครับ
ถ่ายมันลงเห็นปลาในกระชัง
เห็นดิเห็นดิ
โอเคนะ
ปล่อยไหมเนี่ยปล่อยไหมเนี่ย
โอ้ยมันขึ้นอยู่ในยองก็ตะกักคนเนื้อปล่อยปลาก่อย ว่ายรุดมือมาสั่ง
โอเค
จะลงน้ำคุณแล้ว เดี๋ยวมึงนะ
คิดว่า
มีตะเพียนอีกนิดหน่อยนะครับ
เป็ดมันเล็กไปป่ะพอปลามันเริ่มใหญ่
มัน
นี่ครับแพ
หมุนมาแล้วมันกดสวนออกอ่ะแล้วมันสะบัดมันไม่ได้กิน
ส่วนเบ็ดเราก็ลงตรงนี้นะครับ ตีเข้าตูดแพเลยครับไม่มีที่ตีหมายเต็มครับ ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ ประมาณ เกือบสิบตัวนะครับพอได้ไปย่างไปต้มนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบทริปหนองปลาไหลเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็รอดแห้วไปได้นะครับ